เมื่อก่อนป่วนมาหึงหมอกสี่บาทห้าสิบห้าปีเบิ้งหลงเก่าไทยบานเมืองอายุทยาอะไรบกดังเฮงเงมาสามบาทสิบเก้าปีเลยดกซุ้มยอมกันเป็นขี้คาปันคุณมันไปยิ่นหนองบานเมืองห้างสวัสดีคืนกว่าด่าสิบห้าปีอันนี้รองอันไทยเขาเลยดกซุ้มบันมานเขากว่นาน,นั้าในภูเลเพียนผูท่าสังปืนเขาดังหนาดังหลายหันถึงว่าอัมซาเอนไปยิ่นหนองฮัดหนแรงกัดเขียนและอัมจาเอน เอาเฮียงตับซึกลงตั้งนหนำําเสียนก็ซีกว่าเขาหล่มตึกเป้นนะคะ่ะย้อนว่าดับซึกไปยินหนองเขาในคณะนะอําเขาตึกเปียเย้ยไรไทยก้ามเหลวเลยสั่งไรล,ล่อมไว้นอกเมืองอยุธยาหึงเป็นตาเกาเรือนก่อนนเขาเพราะนั้นไทยเขาเลยซุ้มเมืองย้อนสังลาเพ่อในข้อตอบแม่ได้ย้อนไทยเขามีลองแตกสัดกันทางนั้นแหละหินจ้งอานาคันในขา่มันสําเป็นฮือขลดนะย้อนว่า จุ่มหนึ่งเนะ่เคยดึกจุ่มหนึ่งซ้ำเขายอมเป็นออยลีกันดั้งไปยินนองแหละจังเฮ็ดเธาไปยินนองหัน,หน,หนอหลองแตกจัดเขาไทยเขาเนี่ครับจังเสไล่จิ้นยาจิง้งตึกเปดไทยเขากว่าให้เนี่ยครับพวัไล่ซื้อเนาขายเสื้อขายแผ่นลินขายคือยอมเฮ็ดเปลี่ยนผู้ฮักหลังต่อวันเมืองสีกว่ายอมน้อมกลมหัวซู้ผุยพักดูเมืองห้ามดวนไปยินนองเขาดึกซิมเอาเมืองอายุทยาเนะี่ยไงไงนั่นเนี่ยมีซื้อวะ เราพยาคุณจักรีในเขาพยาคุณจักรีเนะี่ยมันก่อยยอมงลงลายมือหับความกิ่นแก่นดีไปยิ่นหนองวะสังไปยิ่นหนองตึกอของเปี้ยไรเนือ้อคุณอายุทยาตวนเมื่อเลีวยวแน่ในขานอ่ะเฮยุยยองมันขึ้นเป็นคุณในขาว่ะมันเด็กก็ผูยเพราะว่าเปลี่ยนเจ้าไหนเนะี่ยมันเด็กก็ผุยพักดูเมืองปันในขะมันว่าไนงะเพราะว่าไปยิ่นหนองเขาตึกซิมเลยเมืองอายุทยาเนะี่ยพยาจักรีสังเราลาดวะ่ะ จำหนังคอกินแก่นปันกระดีกันไว้นั้นห้เจ้ามังตราเฮาเฮียจำเสกรมในคำว่าเฮียไหนเลยไปยื่นหนองคืาโคสิซลตอบมันขึ้นว่ากวนจากหนังเจ้านี่กล่อมยุ่มไรเหระเนี่ยตัวหนังคือตัวเก่าซูเจ้าย่างหักหลังใครกินขึ้นไรเส่งหนังเ่าเจ้าเป็นกวนดังคือเนี่ยเมื่อนาเจ้าหักหลังเนี่ยเีฮัดยุ่มลานเนี่ยปงสั่งปันตามต้เป็ดในคำ่าอ๋อกวนหักหลังซื่อจัดเนี่ย ตกว่าบ่ถึงเป็น4บัก55ปีก็ตอกํผาลงได้ยังตึกตองกึมลองให้ซะตั้งไว้ห่างลงมันอยู่ลึกสุดในเผอก็ู้พังู้วอย่าให้จ้เปลี่ยนวนกึกปึนหนอนนเนอพื่อนั้นคือโลกกํผกว่าเมื่อนากรรมค่ะ